เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโด่ง Coin จะมาประกาศ รับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับชนิดราคาสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็บอกกับเพื่อนๆพี่น้องว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนั้น คือรับซื้อทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเก่ายังไงจะดำยังไงนะครับครูโด่งรับซื้อทุกเหรียญแต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องรับชมให้จบนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับไม่ใช่เหรียญที่มีความพิเศษหรือว่าสำคัญแต่ประการใดนะครับแต่ว่าดูแค่พศก็มีราคา ยังไงก็ลองลองดูนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีก็ถ้าเกิดสนใจที่จะต้องการที่จะจำหน่ายก็สามารถพูดคุยกับทางครูโด่งได้นะครับส่ง ไลน์มาก็ได้นะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้านะครับก็ส่งไลน์แล้วก็ส่งรูปภาพมาแล้วก็อีกประการหนึ่งก็ส่งมาที่ ครูโด่งนะครับครูโด่ง Coin Facebook Fanpage สำหรับเหรียญสิบบาทที่ครูโด่งตามหาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าสำหรับเหรียญนี้ครูโด่ง รับซื้ออันนี้เหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับเป็นเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระเศียรเล็กนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำหรับเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ กับจำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสามนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแล้วก็ดูแล้วยังต้องการที่จะจำหน่ายนะครับแล้วก็ยังหาที่จำหน่ายไม่ได้ครูโด่งรับซื้อสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวเนี่ยครูโด่งรับซื้ออยู่ที่แปดสิบบาทถึงเก้าสิบบาทนะครับยังไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ แปดสิบบาทถึงเก้าสิบบาทนะครับก็ สำหรับเหรียญนี้นอกจากเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสามนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากแล้วก็ไม่เจอในระบบหมุนเวียนแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับครูโด่งรับซื้ออยู่ที่แปดสิบบาทถึงเก้าสิบบาทนะครับแต่ก็บอกกับเพื่อนๆพี่น้องๆว่าขอให้มีเช่นมีสักห้าเหรียญ ห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญสิบเหรียญเพราะว่าสองเหรียญสามเหรียญก็ต้องบอกกับเพื่อนๆน้องๆว่าไม่คุ้มกับค่าส่งนะครับไม่คุ้มกับค่าส่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีก็อยากให้มี ห้าเหรียญขึ้น ครูโด่งรับซื้อแปดสิบบาทถึงเก้าสิบบาทถ้าเกิดใครมีเหรียญแบบนี้ก็ส่งมาที่นี่นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า แล้วก็ครูโด่ง Facebook Fanpage วันนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับแล้วก็ต้องการด่วนด้วยถ้าเกิดใครมี แล้วต้องการที่จะจำหน่ายก็ทักมานะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญดำยังไงนะครับก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครูโด่งให้ราคานี้ครับผมวันนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับยังไงก็ลองลองดูนะครับถ้าเกิดมีแล้วก็พร้อมที่จำหน่ายก็สามารถทักทายเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สั้นๆเลยนะครับรับซื้อเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และรับซื้อด่วนด้วยเก่าๆดำๆเราก็รับซื้อไม่อั้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.